Hey guys, hi สวัสดีทุกคน มื้อนี้กุ๊กสิมา reaction เพลง ໂຄວິດເຈົ້າເອີຍเนาะของ Yo DVK เนาะ เพลงนี้การันตีว่าม่วน ล้านวิวต้องมาแล้วแหละเออ เพื่อบ่ให้คลิปเรายาวเราไปฟังกันเลยเนาะ เอ้ยขาวไผวะ ทั้งหลาย ม่วนเพลงนี้ม่วน นี่
โควิดเจ้าเอ๋ยปานใดจึงจะสิ้นสุด
อยากให้เจ้านั้นจง
อยากให้เจ้านั้นจง
หยุดเอ้ย
หยุด แพร่ระบาดไปทั่วสังคม
ดูน่ะ
ประชาชนทั้งหลายชีวิตขาดเขินเงินคำ ต้องได้หาเช้ากินค่ำบ่ฮู้สิฮอดมื้อ
อะไรวะ
ใด
อะไรวะเอ้ยใช่อย่างนี้ละ
โควิดเจ้าเอ๋ยนี่มันก็โดนหลายปี
ความหนังก็เวอร์
บ่มีวี่แววหายหนีอยู่ภาคชีวีไปทุกแห่งหน
ม่วนเพลงนี้ม่วน
ต้องทนอีกโดนปานใด โควิดจึงจะหมดไป บ่ว่าจะแห่งหนใดผู้คนมากมายป่วยไข้จนล้น บ่ฮู้สิเฮ็ดแนวใด เฮาจึงจะผ่านพ้นไป ผู้คนต้องมาล้มตายบ้านเมืองวุ่นวายย้อนโควิดนี้ โปรดจงใจกันรักษา ช่วยกันป้องกันเอาไว้ เพื่อที่จะผ่านมันไปเฮาต้องร่วมใจช่วยกัน
ดนตรีได้ว่ะม่วนมักมักดนตรีเพลงก็มักเออม่วนล่ะรวมแล้วแล้วก็ม่วนเนาะ
รักษา โควิดเจ้าเอ๋ยปานใดจึงจะสิ้นสุด อยากให้เจ้านั้นจงหยุดแพร่ระบาดไปทั่วสังคม ประชาชนทั้งหลายชีวิตขาดเขินเงินคำ ต้องได้หาเช้ากินค่ำ
บ่ได้เบิ่งหยังได้เบิ่งเจ้าของ
บ่ฮู้สิฮอดมื้อใด อยากให้ทุกคนนั้นจงร่วมแรงร่วมใจ พวกเขาต้องผ่านมันไป
นี
เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคน
่
โควิดเจ้าเอ๋ยนี่มันก็โดนหลายปี บ่มีวี่แววหายหนีอยู่ภาคชีวีไปทุกแห่งหน
อะไรอะ
โควิดเจ้าเอ๋ยนี่มันก็โดนหลายปี บ่มีวี่แววหายหนีอยู่ภาคชีวีไปทุกแห่งหน ต้องทนอีกโดนปานใด โควิดจึงจะหมดไป
คือตอนนี้ฮ้องฮ้องบ่ถูกแล้วเบิ่งปาก
บ่ว่าจะแห่งหนใดผู้คนมากมายป่วยไข้จนล้น
ซ้อมฮ้อง ฮ้องบ่ถูก
โควิดเจ้าเอ๋ยปานใดจึงจะสิ้นสุด อยากให้เจ้านั้นจงหยุด แพร่ระบาดไปทั่วสังคม ประชาชนทั้งหลายชีวิตขาดเขินเงินคำ ต้องได้หาเช้ากินค่ำบ่ฮู้สิฮอดมื้อใด
เย้ จบไปแล้วเนาะ กับเพลงໂຄວິດເຈົ້າເອີຍຂອງ Yo DVK เนาะ เพลงนี้ก็สิฮ้องแบบเว้าถึงให้กำลังใจ ให้ผ่านวิกฤตโควิดไปนำกันนี่แหละ เออ เออ ก็เวอร์อีหลีขนาดเว้ายังก็เวอร์ <laughs> รวมรวมแล้วก็คือม่วนหลายเนาะ เออ ทุกคนสามารถเข้าไปฟังเพลงเต็มในลิงก์ใต้คลิปเด้อ เดี๋ยวกุ๊กสิทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ทุกคนอย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อ เพลงนี้ม่วนอีหลีเนาะ แล้วก็เข้าไปเบิ่งผมก็เวอร์ แล้วก็ต้องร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 ้องล็อกแล็กล็อกแล็กในคลิปนั้นนะ <laughs> อ้าว คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่ามา reaction เพลงซื่อๆ เพลงนี้แหละ โควิดเจ้าเอ๋ยเนาะ มา reaction คันทุกคนมักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้กุ๊กแหน่เด้อ หรือว่าทุกคนอยากให้กุ๊กเฮ็ดหยังทุกคนเม้นบอกได้เลยเด้อ เดี๋ยวกุ๊กสิเฮ็ดให้ ทุกคนมักให้กุ๊กไปจีบบ่าวบ่ มักให้ไปเที่ยวบ่ มักให้กินบ่ หรือว่ามักให้มา reaction คือ reaction นี่ก็บ่ถนัดเนาะ เพราะว่า reaction บ่เป็นแล้วก็บ่รู้สิเว้านำ <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนอย่าลืมไปฟังเพลงเด้อ เดี๋ยวกุ๊กสิปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ทุกคนอย่าลืมเข้าไปฟังเด้อ เพลงม่วนอีหลี คันมักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้กุ๊กเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ๊กเฮ็ดคลิปติ๊งต๊องติ๊งต๊องต่อไป บ๊ายบาย.